สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูโครงการ PIMNARA Salaya นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สี่ ห้องนอน สอง ที่จอดรถค่ะ ใกล้ถนนบรมราชชนนี แล้วก็ใกล้กับถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ เพราะว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีเพียง เจ็ดสิบเจ็ด หลังเท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ โดย PrebuiltDevelopment นะคะ ที่มีประสบการณ์ในการก่อสร้างโครงการใหญ่ๆของประเทศนะคะ มามากกว่า ยี่สิบแปด ปีค่ะ จุดเด่นของโครงการพิมนารานะคะ เมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆรอบๆที่อยู่ในระดับราคาเดียวกันเนี่ย จะเห็นเลยว่าบ้านของพิมนาราเนี่ยคุ้มค่ากว่ามากเลยค่ะ เพราะว่าได้พื้นที่ใช้สอยมากกว่าค่ะ และมีจำนวนบ้านในหมู่บ้านเนี่ยที่น้อยกว่าโครงการอื่นมากๆเลยค่ะ จึงทำให้ได้บ้านที่มีความเป็นส่วนตัวสูง มีรถเข้าออกน้อยก็จะปลอดภัยกับเด็กๆมากกว่าด้วยค่ะ รวมถึงตัวบ้านนะคะยังออกแบบให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาช่วยประหยัดพลังงานและก็ค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ในบ้านนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร บนที่ดินขนาด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ชั้นหนึ่งจะมีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ค่ะ มีห้องครัวหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ถึงสองห้อง รวมถึงยังมีสวนถึงสองสวนเลยค่ะ สำหรับห้องอเนกประสงค์ห้องแรกนะคะ โครงการทำมาเป็นห้องนอนชั้นล่างเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถชมวิวสวนหลังบ้านได้ด้วย แถมยังไม่มีห้องอยู่เหนือเข้าไปบนชั้นสองเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องที่มีหน้าต่างเยอะมากนะคะ เปิดให้แสงเข้าได้มากนะคะ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ แล้วก็ยังมีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ ที่ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนของสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ ห้องครัวของที่นี่นะคะ มีให้เลือกถึงสองห้องเลยค่ะ ต่างกันที่ขนาด โดยที่เขาจะเดินงานระบบท่อน้ำดีน้ำเสียไว้ให้แล้วทั้งสองห้องเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็สามารถใช้ห้องใหญ่ด้านหลังบ้านเนี่ยทำเป็นครัวขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีเหลืออีกหนึ่งห้องเล็กนะคะ เอาไว้ใช้งานได้อีกค่ะ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ใช้ห้องเล็กเนี่ยทำเป็นห้องทำงานให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ยังสามารถปรับเป็นห้อง laundry ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีท่อน้ำดีน้ำเสียเตรียมมาให้แล้วค่ะ แล้วก็ยังเชื่อมกับลานซักล้างหลังบ้านด้วยค่ะ ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้หนึ่งห้องนะคะ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของบ้านของ PrebuiltDevelopment เนี่ย คือเขาจะมีบันไดที่กว้างค่ะ เหยียบได้เต็มเท้าแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องนอนเล็ก สอง ห้องที่แชร์ห้องน้ำกัน ในห้อง Master Bedroom เนี่ยมีการแบ่งโซนแบ่งสัดส่วนไว้ดีมากเลยนะคะ มีพื้นที่สำหรับทำ Walk-in Closet ค่ะ แล้วก็กั้นโซนให้เตียงเนี่ยอยู่ห่างจากประตูห้องน้ำนะคะ แถมยังสามารถทำประตูกั้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อประหยัดแอร์ แล้วก็ช่วยกันฝุ่นได้ง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีห้องนอนเล็กอีกสองห้องนะคะ ที่มีขนาดเท่าๆกันค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง พามาดูบ้านที่ขายจริงกันบ้างนะคะ บ้านเนี่ยจะมีโทนสีให้เลือกสองแบบค่ะ คือแบบขาวเทากับแบบขาวดำค่ะ บ้านเลขที่ของที่เนี่ยจะเป็นเลข แปดสิบแปด ค่ะ ซึ่งเป็นเลขมงคลนะคะ แล้วก็ได้พื้นที่สวนขนาดใหญ่มากค่ะ มีระยะห่างระหว่างบ้านแต่ละหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้บ้านแต่ละหลังเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ รวมถึงประตูรั้วเนี่ยก็ยังใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่มีน้ำหนักเบากว่ารั้วเหล็กนะคะ ที่โครงการทั่วๆไปเนี่ยเขาชอบใช้กันค่ะ ก็ทำให้เป็นอันตรายกับเด็กๆน้อยกว่าด้วยค่ะ แม้ว่าบ้านในโครงการเนี่ยจะมีเพียง เจ็ดสิบเจ็ด หลังนะคะ แต่โครงการเนี่ยก็ให้ส่วนกลางมาแบบจัดเต็มมากๆค่ะ มีทั้งสวนขนาดใหญ่นะคะ พร้อมที่นั่งพักผ่อนจำนวนมากค่ะ แล้วก็พอมีสวนโล่งๆกว้างๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้งานจริงๆได้อย่างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตีแบดเตะบอลกันในครอบครัวนะคะ หรือว่ากับเพื่อนๆในหมู่บ้าน รวมถึงยังมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่นะคะ ที่มีห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่มากค่ะ แบบเพดานสูงนะคะ สามารถใช้เป็นได้ทั้งล็อบบี้เลาส์นะคะ นั่งพักผ่อนระหว่างที่เด็กๆเล่นน้ำค่ะ หรือว่าจะใช้เป็น co-working space แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับให้ครูเนี่ยมาสอนพิเศษลูกได้นะคะ โดยไม่ต้องพาเข้าไปที่บ้านค่ะ แถมเขายังมีเตาบาร์บีคิวนะคะ สามารถจัดกินเลี้ยงสังสรรค์กันได้ที่คลับเฮาส์นี้เลยค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำเป็นแบบระบบเกลือขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีสระเด็กบนชั้นสองก็จะมีห้องฟิตเนสให้ด้วยค่ะ ที่ตั้งโครงการนะคะ จะอยู่บนถนนสำเร็จพัฒนาค่ะ วิ่งไปออกถนนใหญ่บรมราชชนนีและถนนกาญจนาภิเษกได้ง่ายนะคะ ใกล้กับทางขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีเพียง ห้า กิโลค่ะ สามารถวิ่งไปต่อขึ้นทางด่วนเข้าเมืองได้อย่างสะดวกค่ะ โครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เพียง สี่จุดห้า กิโลเมตร ใกล้กับดีไซน์วิลเลจ หกจุดสาม กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับเซ็นทรัลศาลายานะคะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร เซ็นทรัลเวสเกต สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วก็เซ็นทรัลเวสต์วิล สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ทุกวันนี้นะคะ อยู่ใกล้กับสถานี เอส อาร์ ที หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีตลิ่งชันประมาณ สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที บางใหญ่ประมาณ สิบสามจุดหก กิโลเมตรค่ะ ในอนาคตเนี่ยนะคะ จะมีการตัดถนนเข้ามาบริเวณศาลายาเนี่ยเยอะมากค่ะ รวมถึงตามแผน เอ็ม แมป นะคะ ยังจะมีการขยายรถไฟฟ้าเข้ามาในบริเวณนี้อีกเยอะมากค่ะ อย่างอันแรกก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ เอส อาร์ ที ค่ะ ที่จะขยายจากสถานีตลิ่งชันมาถึงตรงบริเวณมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาค่ะ ทำให้โครงการเนี่ยจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีศาลาธรรมศพนะคะ เพียง สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถ้าคำนวณคร่าวๆนะคะ นั่งไปถึงสถานีกลางบางซื่อเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีสายสีแดงส่วนต่อขยายนะคะ จากสถานีตลิ่งชันไปที่ศิริราชด้วยค่ะ ไปโรงพยาบาลศิริราชได้ง่ายนะคะ หรือว่าไปต่อ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สายสีส้มได้ที่สถานีบางขุนนนท์ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนต่อขยายของ บี ที เอส สายสีเขียวนะคะ ที่จะขยายมาจากบางหว้ามาถึงตรงสถานีตลิ่งชันค่ะ ทำให้ในอนาคตเนี่ยก็สามารถต่อ บี ที เอส สายสีเขียวได้จากสถานีตลิ่งชันเลยค่ะ สนใจโครงการ PIMNARA Salaya นะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เก้า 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 ค่ะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของ PrebuiltDevelopment ได้เลยค่ะ